เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
รู้ก่อนเปิดตัวในไทย Isuzu D-Max E V กระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรก สวัสดีครับเพื่อนๆ Isuzu เปิดผ้าคลุมเผยโฉม D-Max E V รุ่นผลิตจริง อย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกที่งาน Commercial Vehicle Show สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองเบอร์มิงแฮม สหราชอาณาจักร โดยถือเป็นกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของแบรนด์ และแม้จะเป็นโมเดลใหม่หมด แต่ดีไซน์โดยรวมกลับดูเรียบง่ายไม่หวือหวา สำหรับรายละเอียดของตัวรถ ดีไซน์ภายนอกใกล้เคียงรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล D-Max E V เวอร์ชันขายจริง มีหน้าตาโดยรวมที่คล้ายกับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล กระจังหน้ายังคงมีช่องรับอากาศสำหรับระบบระบายความร้อนและแอร์ ไม่ได้ปิดทึบเหมือนในเวอร์ชั่นต้นแบบ หรือว่าคอนเซปต์ที่เคยเผยโฉมมาก่อนหน้านี้ สิ่งที่บ่งบอกว่าคันนี้คือรถยนต์ไฟฟ้า มีเพียงรายละเอียดเล็กน้อย เช่น แถบตกแต่งสีน้ำเงิน บริเวณกระจังหน้า สัญลักษณ์ E V ที่ด้านข้างและท้ายรถ รวมถึงตัวถังสีใหม่ Norwegian Blue สีฟ้าเมทัลลิกที่เพิ่มเข้ามาเป็นทางเลือก ขุมพลังและสมรรถนะ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ หน้าหลัง ขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ แรงบิด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่ง สองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สิบจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุดมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมดเสริม Rough Terrain Mode สำหรับเส้นทางวิบากหนัก การใช้งานและการชาร์จ รองรับการลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตัน น้ำหนักบรรทุกมากกว่า หนึ่ง ตัน การชาร์จด่วนหรือ ดี ซี ห้าสิบ กิโลวัตต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาราว หนึ่ง ชั่วโมง การชาร์จปกติ หรือ เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์ เต็มภายใน สิบ ชั่วโมง แม้หน้าตาจะดูไม่ต่างจากรุ่นดีเซลมากนับ แต่ Isuzu D-Max E V ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการกระบะไฟฟ้า เพราะสามารถรักษาขีดความสามารถการบรรทุกลากจูง ระดับเดียวกับรุ่นดีเซลไว้ได้ ในขณะที่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ D-Max E V แตกต่างจากกระบะไฟฟ้าหลายรุ่น ที่เน้นไลฟ์สไตล์มากกว่าการใช้งานจริง โดยยังคงโครงสร้างแชสซีแบบขั้นบันได หรือว่า ladder frame เหมือนรุ่นดีเซล แต่เสริมความแข็งแรงเป็นพิเศษ รองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ และเส้นทางสมบุกสมบัน กำหนดการวางจำหน่าย โดยจะวางจำหน่ายที่อังกฤษนะครับ เปิดขายที่อังกฤษในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มส่งมอบรุ่นพวงมาลัยขวาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน ยี่สิบหก ราคายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าแพงกว่ารุ่นดีเซลพอสมควร โดยรุ่นดีเซลเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นหกพันห้าร้อยห้า ปอนด์ ไม่รวม แวต หรือ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า บาท สามสิบห้า สตางค์ไทย สำหรับที่ประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะนำเข้ามาจำหน่ายหรือผลิตในประเทศหรือไม่ แต่ด้วยแนวโน้มความนิยมรถกระบะในไทย หากรุ่นนี้ทำตลาดในไทยจริง ก็อาจเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ต้องการกระบะไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริง ทั้งงานบรรทุก ลากจูง และลุยทางสมบุกสมบันได้แบบครบเครื่อง แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ